คือเราแบบสอนอยื่นเข้าคณะวิทย์โอ้โหแบบตรงๆเลยแบบง่ายว่ะอะไรอย่างงี้คือเราบอกไว้ก่อนนะว่าจริงๆอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ เออคือแบบห่างหายเขาเรียกอะไรไม่ได้เจอหน้าเพื่อนแบบครูห้องแบบค่อนข้าง สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับกัปตันเบนซ์เหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องไทม์ไลน์เนาะเออตั้งแต่แบบม หนึ่งจนถึงม หกเนาะว่าในการที่เราจะแบบยื่นพอร์ตแล้วติดรอบหนึ่งได้อะเออคือเราแบบผ่านอะไรมาบ้างเนาะประมาณนั้นเพราะจริงๆอะคือถ้าทุกคนดูผิวเผินใช่ไหมทุกคนก็อาจจะมองว่าเออแบบคือเราแบบสอนอยื่นเข้าคณะวิทย์โอ้โหแบบตรงๆเลยแบบง่ายว่ะอะไรอย่างงี้คือเราบอกไว้ก่อนนะว่าจริงๆอะคือถ้ามองเข้าไปลึกๆจริงๆอะคือกว่าที่เราจะได้เกียรติบัตรมาคือมันคือมันก็ไม่ได้ง่ายเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นคือเราก็เชื่อว่าคือแบบไม่ว่าทุกคนจะเข้าแบบรอบหนึ่งรอบสองรอบสามหรือรอบอะไรก็แล้วแต่ everything สิ่งอย่างอะยังไงคือทุกคนก็ต้องลำบากอยู่แล้วอะทุกคนก็ต้องแบบผ่านการฝึกฝนผ่านนู่นนี่นั่นมาก่อนแล้วอะมันก็ต้องใช้ความพยายามนั่นแหละทุกคนใช่วันนี้เราก็เลยกลายมาเป็นคอนเทนต์นี้ขึ้นมานั่นเองนะทุกคนว่าชีวิตเราเป็นยังไงบ้างเนาะกว่าที่เราจะสอบเข้าเออเข้ารอบหนึ่งของมหาลัยเข้าได้เนาะอืมก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะว่าไอ้คลิปที่ผ่านมาทั้งแบบทั้งสองเรื่องเลยทุกคนถ้าทุกคนลองไปย้อนดูก็คือเป็นคอนเทนต์ที่ต้องแบ่งเป็นสอง part ตลอดเพราะว่าคือเราเป็นคนหนึ่งที่แบบพอพูดแล้วเดี๋ยวแบบคือเราคือเราก็จะพูดยาวพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนนั่นแหละเออคลิปสองคลิปคอนเทนต์ที่ผ่านมามันก็เลยต้องแบ่งเป็นสอง part ส่วนคลิปนี้เราก็เลยเป็นเป็นแบบก็ทำให้มันไม่ให้มันเป็น part เดียวให้ได้เนาะนั่นแหละทุกคนต้องบอกก่อนว่าคือตั้งแต่เราแบบเข้าโรงเรียนมาใช่ไหมก็คือเข้าเทพศิรินนะทุกคนคือเราก็เข้ามาตอนม หนึ่งนั่นแหละก็ม หนึ่งเราก็สอบติดห้องกิฟต์อะไรอย่างงี้เนาะซึ่งคือม หนึ่งอ่ะตอนที่เราแบบยังเข้ามาเราก็ยังรู้จักคนไม่มากอะไรเนี่ยประกอบกับที่ว่าคือเราเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยไปแบบสุงสิงกับใครเป็นคนที่แบบค่อนข้างเรียบร้อยพูดแบบพูดไม่เยอะเนาะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าคือทำไมเราถึงพูดเยอะขนาดนี้เนาะคือคือถ้าพูดคอนเทนต์ที่เราแบบอยากพูดอ่ะเออหรือว่าเราถนัดคือเราจะพูดได้แบบรัวๆๆๆมากเลยทุกคนนั่นแหละเออตอนตอนมือมหนึ่งตอนนั้นคือเราก็ยังไม่ค่อยรู้จักแบบคนอื่นอะไรมากอะไรอย่างงี้เนาะก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแต่ว่าคือแบบเราอะก็พอรู้จักกับครูอยู่บ้างคือเหมือนว่าคือพี่เราอะก็เรียนเทพศิรินเหมือนกันเพราะฉะนั้นคือแบบครูเขาก็จะรู้จักเราจากการที่แบบเราอะเป็นน้องเป็นน้องพี่เราอะทุกคน get ไหมอืมนั่นแหละประมาณนั้นตอนมหนึ่งอะก็ไม่มีอะไรทุกคนก็เรียนไปเรื่อยๆคือเราบอกเลยมต้นนะคือเราแทบไม่ได้เรียนพิเศษเลยทุกคนตอนขึ้นมสองอะคือเป็นช่วงเวลาที่เราอะติด ใช่ว่าติดเกมดีไหมใช่เป็นว่าแบบเล่นเกมเยอะมากเลยดีกว่าทุกคนคือจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอะที่แบบชวนเมื่อไหร่คือเราแบบคือเราก็เล่นเล่นเล่นนะทุกคนนั่นแหละเพราะว่าคือตอนมหนึ่งคือเราแบบเป็นเด็กตั้งใจเรียนนะเป็นเด็กคือคือตอนมหนึ่งมสองมสามอะคือเราก็ตั้งใจเรียนหมดทุกคนแต่ว่าตอนมหนึ่งคือเราแบบไม่ค่อยสุงสิงกับใครไงแต่มสองมสามเงี้ยเออพอมีเพื่อนแล้วอย่างเงี้ยก็เออพอเขาชวนเล่นคือเราก็เล่นแม่งตลอดทุกคนนั่นแหละประมาณนั้นตอนมสองอ่ะมันก็ไม่มีอะไรก็แบบใช้ชีวิตเรื่อยๆเปื่อยเนาะตอนมสามบางคนอ่ะมสามคือเขาก็จะแบบมีเขาเรียกไงแบบเตรียมสอบแม่เขาเรียกไงเตรียมตัวอ่านหนังสือเพื่อที่แบบจะสอบเข้ามสี่อย่างงี้ถูกไหมบางคนก็จะแบบอาจจะไป โรงเรียนอื่นอะไรบ้างอย่างงี้โรงเรียนเตรียมอุดมสุขเราอะไรเงี้ยก็จะแบบไปกระจายไปอะไรอย่างงี้เนาะคือก็จะมีคนตั้งใจแต่ว่าคือเราอะกับเพื่อนๆส่วนใหญ่อะก็ยังคงอยู่เทพศิรินทร์อยู่เหมือนเดิมเนาะซึ่งตั้งใจเรียนม หนึ่งม สองม สามไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีอะไรอะเออนั่นแหละทุกคนก็แทบไม่ได้เรียนพิเศษเลยแต่ว่าถ้าจะเรียนพิเศษคือมันก็มีอยู่บ้างแบบเรียนพิเศษคณิตอะเออแบบห้องกิฟต์ของเทพศิรินทร์อะคือถ้าเราอยู่ตอนมต้นมหนึ่งแล้วอะคือเราก็มสองมสามคือเราก็อยู่ห้องกิฟต์ตลอดเลยนั่นแหละทุกคนแล้วคือห้องกิฟต์อะมันก็จะมีมันจะมีวิชาเพิ่มถูกปะแบบวิชาเสริมอะก็คือจะเป็นพวกแบบเออวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยซึ่งวิทยาศาสตร์อะมันก็จะเรียนเรียงไล่เขาเรียกเรียนไล่มาเรื่อยๆเลยเพราะว่าคือตอนมหนึ่งอะเราอะวิทยาศาสตร์ตัวที่มันเพิ่มมามันก็เป็นชีวะมสองก็จะเป็นเคมีมสามก็จะเป็นฟิสิกส์พูดง่ายๆก็คือเรียนเนื้อหามสี่ตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่มต้นนั่นแหละแล้วก็ประกอบกับที่ว่าคณิตอะคณิตก็เหมือนกันมันก็จะเอาแบบเนื้อหามสี่มาเรียนตอนมต้นอย่างเช่นตอนมหนึ่งอะไอคณิตคณิตเพิ่มมาทุกคนคือเราคือในเทคนิคเขาจะเรียกว่าคณิตกิฟเออก็แหละก็เป็นคณิตที่เขาอะเอาเรื่องของมสี่อะมมปลายเอามาสอนในมต้นอย่างเช่นตอนมหนึ่งเราก็เรียนเรื่องแบบตรรกศาสตร์อย่างเงี้ยก็เอามาสอนในมมหนึ่งแล้วหรือว่าตอนมสามอย่างเงี้ยเราก็เราก็จะได้เรียนแบบฟังก์ชันอย่างเงี้ยทุกคนที่มันอยู่ในมสี่ก็จะมาเรียนในมต้นอย่างเงี้ยซึ่งเราก็มีเรียนพิเศษบ้างเพื่อที่จะแบบเอาไปสอบคณิตกิฟต์อะทุกคนเพราะว่าเราก็มีปัญหาอยู่แค่แบบวิชาเดียวนั่นแหละประมาณนั้นซึ่งมันก็ทำให้เรารู้ตัวว่าคือแบบเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบอินกับวิชาที่มันเป็นคำนวณเออประมาณนั้นนั่นแหละแต่ว่าเราก็พยายามพยายามเรียนไปนั่นแหละทุกคนแต่ว่าพอเวลาตอนที่เราขึ้นมปลายมาปุ๊บขึ้นตอนมสี่ใช่ไหมจากตอนแรกที่วิทยาศาสตร์อะมต้นมันยังเป็นวิทยาศาสตร์เฉยๆถูกปะแล้วมันก็ค่อยแตกออกมาเป็นแบบฟิสิกส์เคมีชีวะหลังจากขึ้นตอนมปลายซึ่งถามว่าเราปรับตัวทันไหมคือเราก็ยังปรับตัวได้อยู่เนาะเพราะว่าเราก็ยังมีความชินจากตอนที่เราอยู่ห้องกิฟตอนมต้นอะเออซึ่งมันก็มีฟิสิกส์เคมีชีวะอยู่แล้วอะที่เรียนมาแบบเก็บเนื้อหามามาเรื่อยๆทุกคนเพราะฉะนั้นคือตอนมสี่อะเนื้อหาที่เราเรียนอะคือก็จะเป็นเนื้อหาที่เหมือนเราเคยผ่านมาก่อนแล้วเออแต่ว่าเหมือนเราจะต้องมาทบทวนแล้วเนื้อหาคือมันก็จะลึกกว่าแต่ว่าอย่างน้อยคือเราก็มีพื้นฐานมาแล้วไงทุกคนเพราะฉะนั้นคือตอนมสี่อะคือเราก็ไม่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เรียนพิเศษเนาะแต่ว่าคือตอนมสี่อะคนส่วนใหญ่คือเขาอาจจะแบบยังปรับตัวไม่ทันนั่นแหละทุกคนแล้วประกอบกับที่ว่าคือตอนมสี่อะมันเป็นช่วงเวลาที่โควิดเริ่มมาใช่ไหมโควิดคือมันมาแล้วล่ะเออซึ่งตอนนั้นนะตอนที่เราอยู่มสี่อะคือเขาก็ต้องแยกเรียนเขาเรียกไงนะเลขคู่เลขคี่ประมาณนั้นอะเรายังจำได้อยู่เลยซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ เออคือแบบห่างหายเขาเรียกอะไรไม่ได้เจอหน้าเพื่อนแบบครบทุกห้องแบบค่อนข้างเยอะอยู่อะนั่นแหละก็โดนออนไลน์ไปบ้างแล้วก็แบบมาเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งคือตอนม สี่เทอมหนึ่งอะคือเราก็ยังได้เรียนในในแบบในห้อง onsite อยู่แต่ว่ามันเป็นเลขคู่เลขคี่นะก็คือสับกันมาแต่ว่าหลังจากม สี่เทอมสองอะทุกคนคือเราก็โดนออนไลน์ยาวเลยแล้วก็ม สี่เทอมสองเราก็โดนออนไลน์ถูกปะซึ่งคือมันก็ออนไลน์ยาวจนจนไปถึงมมห้าเลยทุกคนนั่นแหละคือมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนชีวิตมปลายเราหายหายแบบหายกับการไปอยู่โรงเรียนอะคือแบบประมาณครึ่งหนึ่งเลยทุกคนก็คือสามเทอมอะมันเป็นอะไรที่แบบมันก็มีข้อเสียแต่ว่าในข้อเสียนั้นนะคือมันก็มีข้อดีอยู่เนาะเพราะว่าคือตอนที่เราอยู่ม สี่อะเราอะอยากสอบติดสอวนเออแต่ว่ามันมีเรื่องอยู่ว่าตอนนั้นอะ มันแยกออกเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วถูกป่ะแต่ว่าคือเราอะก็ต้องเลือกว่าเราอะจะเพราะอย่างคือมันก็ต้องหาวิชาที่แบบตัวเองถนัดใช่ไหมแบบฟิสิกส์เคมีชีวะต้องเลือกสักวิชาหนึ่งอะทุกคนคือทุกคนก็ต้องมีอะนั่นแหละคือแบบเรียนสายวิทย์ทั้งทีนั่นแหละซึ่งเราอะก็รู้สึกว่าเราถูกชะตากับชีวะใช่ไหมซึ่งแล้วปรากฏว่าคือพี่เราอะเคยสอบติดสอนมาก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบเหมือนก็รู้จักกับครูอะนั่นแหละทุกคนก็ครูเขาก็จะรู้จักเราจากการที่เราเป็นน้อง <laughs> น้องพี่นั่นแหละนี่คือแบบอันนี้คือเป็นความเป็นความในใจของคนที่แบบเป็นน้องนั่นแหละทุกคนเออประมาณนี้ซึ่งปรากฏว่าเราอ่ะก็เอออยากสอบติดสออวนซึ่งมันก็มีเหตุผลอยู่เนาะก็คือ